ไปชมบรรยากาศทุ่งนากันจ้า
ไป โอ้ย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เดี๋ยวแซ่พาไปชมทุ่งนาบรรยากาศดีๆนะคะ เดี๋ยวไป ตัดต้นมันกัน แล้วก็ไปชมบรรยากาศทุ่งนากันนะ ไปตามไป เย้
โอ้
โอ้ย เอ้ย เป็นไร
เป็นไร เป็นไรถึงตีลังกาลูก หัวเราะเยาะจับก่อน เห็นตีลังกาเลย ไปทำอะไรถึงตีลังกาลูก
เป็นอะไรอะตรงนี้
ไม่เป็นไรหรอกถลอกนิดหน่อยครับ
อยากให้ล้างอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ก็กลัวดินมันเข้า
ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไร ถ้าล้างยิ่งเป็นนี่
ดินอะไรอ่ะ
ป้าย ไม่เป็นไรนิดหน่อย
อดทนอดทนครับ ลูกผู้ชายไม่เป็นไรครับไปลุย เย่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 
โอ้ยยกตูดหน่อยเห็นแก้มก้นแล้ว ขี่ดีๆดิอย่าไปขี่ซิ่งให้มาก
หมดไป
มาด้วย
มา
อย่าขี่ไป
เนี่ยค่ะท่านผู้ชมบรรยากาศรอบหมู่บ้านของเรานะคะก็จะมีศาลาพักใจอยู่ตรงนี้
โอ้ย พอจะถึงทุ่งนาลบก่อนเม
แล้วเดี๋ยวเราออกไปทุ่งนานะคะ เห็นไหมความสดชื่นเริ่มมาแล้วเนาะ ฝนตกเมื่อคืนทั้งคืนเลยนะคะ น้ำก็ยังขังอยู่บรรยากาศดีมากๆเลย ไปเราไปตัดต้นมันกันนะคะ ไปช่วยกัน
ถ้าหากสวรรค์กล้ารับประกันว่ามีชาติหน้า
ไม่มีดล่ะ
เฮ้ยอย่าเกี่ยว
น้องสิอาสา กราบดอมตะลง ไปตัดต้นมันตัดต้นมัน
เอ้ ยเอ้ ย
อากาศดีมาก
เร็ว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 
เดี๋ยวแวะเอามีดก่อน ถอนเกียร์ถอนเกียร์
ฝนตก ส้มหมดเลย
ตัดต้นมันจ้ะพี่น้อง
โอ้ย
เราไปหาตัดต้นมันกัน
ตัดต้นมันต่อจ้ะพี่น้อง เนี่ยรกมาก3 ปีไม่ได้ทำอะไร 3 ปียังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ รกมาก เดี๋ยวมาช่วยกันตัดนะ ตัดแล้วเมื่อวานฝนตกก็เลย วิ่งหนีเข้าบ้านยังไม่เสร็จค่ะ วันนี้มาซ้ำ เพราะว่าเดี๋ยว จะต้องให้รถมาไถนะคะ ไถตามร่อง หญ้ารกมากเลย เพราะว่าจะถมดินก็ ต้องตัดหญ้าออกก่อน เพราะว่าถ้าถมทั้งแบบนี้ดินจะไม่แน่นเนาะ ก็เลยว่าจะตัด ต้นมันแล้วก็ถอน เอาหัวไปขายแล้วก็จะถมดินอีกทีหนึ่งเพื่อเตรียมดินเนาะแต่ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงที่กักตัวอยู่เลยนะคะ ยังไม่ครบก็คือจะครบ 14 วันวันที่ 7 ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ก็ช่วงนี้ก็จะออกมาสวนได้แต่ไม่ได้แวะไปบ้านใครนะคะ ก็ยังใส่ผ้าปิดจมูกป้องกันตัวเอง ยังไงก็ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมให้กำลังใจช่องแซ่บอีสานคนเซราะกราวนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีแต่ความสุขนะคะ คิดสิ่งใดให้สมความปรารถนา ขอบคุณที่แวะเวียนมาให้กำลังใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจช่องแซ่บอีสานคนเซราะกราวด้วยนะคะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ